พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพวงมาลาวางหน้าหีบศพพันจ่าเอกคุณากรจริยศหรือว่าหมอแชมป์ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์เรือหลวงสุโขทัยอับปาง เมื่อเวลา 10:30 น.ของวันที่ 1 มกราคม 2566 นาวาตรีเสวกพ่วงบัลลังก์นายทหารยุทธการเวชกิจโรงพยาบาลอาภากรเกียรติวงศ์ฐานทัพเรือสัตหีบพร้อมด้วยกองเกียรติยศได้ทำการลำเลียงศพพันจ่าเอกคุณากรจริยศหรือหมอแชมป์จากฌาปนกิจสถานของกองทัพเรือจังหวัดชลบุรี มายังวัดศรีวโนภาสสถิตพรตำบลแกลงอำเภอเมืองจังหวัดระยองโดยมีนาวาตรีอาวุธจริยศอายุ 71 ปีและนางเอื้อมพรจริยศอายุ 69 ปีบิดามารดาของหมอแชมป์รวมถึงญาติเดินทางไปร่วมรับศพ ส่วนบรรยากาศที่วัดศรีวโนภาสสถิตพรนายสนานเพชรฉ่ำนายกเทศมนตรีแกลงกระเฉดและสมาชิกเทศบาลตำบลแกลงกระเฉดกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ได้ตั้งขบวนรอรับต่อมาขบวนลำเลียงศพได้มาถึงวัดโดยศพของหมอแชมป์บรรจุอยู่ในหีบศพมีธงชาติไทยปิดคลุมไว้ ซึ่งมากับรถ GMC หมายเลข 44040 มีทหาร 29 นายตั้งแถวรอรับก่อนที่จะเคลื่อนศพไปยังแท่นตั้งศพบนศาลาเฉลิมพระเกียรติที่มีการเตรียมตกแต่งไว้อย่างสมเกียรติโดยนางเอื้อมพรมารดาของหมอแชมป์เป็นผู้ถือรูปถ่ายของหมอแชมป์มาวางไว้ด้านหน้าหีบศพท่ามกลางเสียงร่ำไห้ของญาติที่ต่างก็เสียใจต่อการจากไปของหมอแชมป์บรรยากาศนั้นเป็นไปด้วยความโศกเศร้า นอกจากนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างพรกุศลระยองได้เดินทางมาร่วมพิธีเพราะเป็นลูกศิษย์ที่ได้รับการอบรมวิชาการช่วยชีวิตจากหมอแชมป์
นางเอื้อมพรมารดาของหมอแชมป์นะครับก็กล่าวทั้งน้ำตาครับว่าต่อไปนี้เนี่ยพ่อกับแม่ก็ไม่เหลือใครอีกแล้วและจะอยู่กันอย่างไรอายุแค่35 ปีเท่านั้นเองนะครับแต่ก็ภูมิใจครับที่ลูกได้ปฏิบัติหน้าที่ของทหารจนนาทีสุดท้ายของชีวิตแม้แต่ชีวิตก็ยังสละได้ แล้วก็ดีใจด้วยนะครับที่พบร่างของลูกชายก็ขอให้ลูกชายนั้นไปสู่ภพภูมิที่ดีไม่ต้องเป็นห่วงพ่อแม่นะครับชาติหน้ามีจริงก็ขอให้เกิดมาเป็นพ่อแม่ลูกกันอีก ด้านนาวาตรีเสวกผู้บังคับบัญชาของหมอแชมป์ครับกล่าวรู้สึกเสียใจแล้วก็เสียดายครับเพราะว่าหมอแชมป์เองเนี่ยนะครับเป็นบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถในหลายๆด้านความที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นจึงเป็นที่รักและเคารพของเพื่อนๆผู้ใต้บังคับบัญชา นับเป็นเกียรติต่อกองทัพเรือครับรวมไปถึงวงตระกูลกับความกล้าหาญและความเสียสละ ด้านพระครูบวรสาธุกิจหรือพระอาจารย์จิ้มเจ้าวาดวัดศรีวโนภาสเกจิชื่อดังนะครับได้บอกว่าเสียใจครับต่อการจากไปของหมอแชมป์ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของอาตมาและมีความใกล้ชิดที่ผ่านมาหมอแชมป์เคยบวชถือศีลที่วัดนะครับและมักจะโทรศัพท์มาปรึกษาบ่อยครั้งนับเป็นบุคคลที่น่ายกย่องครับที่รู้ว่ามีภัยอันตรายอยู่เบื้องหน้าแต่ก็ตัดสินใจที่จะลงไปช่วยเพื่อนๆทหารทั้งที่ตัวเองเนี่ยเพิ่งที่จะรอดชีวิตจึงภูมิใจมากครับนับเป็นความเสียสละที่ยิ่งใหญ่และความกล้าหาญ สมกับเป็นชายชาติทหาร ซึ่งทางวัดครับมีการจัดเตรียมสถานที่ไว้ให้อย่างสมเกียรติครับ
และเมื่อเวลา 19 นาฬิกาของวันที่ 1 มกราคม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ พระราชทานพวงมาลาวางหน้าหีบศพ ของพันจ่าเอกคุณากรจริยศ โดยมีนายสมาวิทย์สุพันไพร หัวหน้าสำนักงานจังหวัดระยองเป็นผู้แทนพระองค์ และเป็นประธานอัญเชิญ และประกอบพิธีวางพวงมาลาหน้าหีบศพ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดระยอง เพื่อนทหาร ร่วมพิธีอย่างความซาบซึ้งแก่ครอบครัวของผู้เสียชีวิตเป็นล้นพ้น พร้อมกับมีพิธีสวดอภิธรรมศพ โดยมีพลเรือตรีเกียรติกูลสุวรรณผู้ทรงคุณวุฒิกองทัพเรือ ผู้แทนผู้บัญชาการกองเรือยุทธการเป็นประธานในพิธี สำหรับพิธีศพกำหนดสวดพระอภิธรรมเป็นเวลา 3 คืน ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม ถึง 3 มกราคม 2566 พระราชทานเพลิงศพเวลา 16 นาฬิกาของวันที่ 4 มกราคม ที่เมรุวัดศรีวโนภาส ตำบลแกลง อำเภอเมือง จังหวัดระยอง